ต่อจากนี้ไป เป็นสัมโมทนียกถาโดยพ่อท่านพระโพธิรักษ์ เมื่อวันที่ 27 มิถุนายน พุทธศักราช 2519 ณ แฟลตหลังที่ 14 ห้วยขวาง
พวกอาตมานี่ก็บางครั้งก็ให้พรก่อนฉัน บางครั้งหลังฉันแล้วก็ให้พรอีก ก็มี บางครั้งให้พรก่อนฉันคือสวดมนต์นั่นเองแหละสาธยายธรรมนั่นแหละเป็นการให้พรล่ะพระธรรมนี่แหละเป็นพรนั้นสูงสุด พระธรรมหรือคำสอนหรือสิ่งที่แยกแยะให้รู้ชั่วรู้ดีแล้วเราก็จะได้เอาไปเลือกปฏิบัตินี่แหละเป็นสิ่งสูงสุด เมื่อพระอาตมา เห็นบางครั้งบางคราวฉันแล้วเสร็จ มีกิจธุระจำเป็นหรือมีอะไรต่ออะไรบ้างที่มันดูว่าเอาละพอสมควรแก่การ ไม่ต้องให้พรอีกหรือไม่ต้องแสดงธรรมอีก ก็ไม่ได้แสดง แต่ถ้าเห็นว่าเหมาะควรที่จะแสดงธรรมอีก ก็แสดงซ้ำลงไปอีกฉันเสร็จแล้วก็แสดงซ้ำอีก ก็เป็นอยู่อย่างนั้น สำหรับเรื่องยถาสัพพีนั่นนะเป็นเรื่อง พระอาจารย์รุ่นหลังๆเนี่ย มาแต่งขึ้น แต่งว่ายถาวริวหาปุราปริปุเรนติสาครังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติอะไรพวกเนี้ย ไปจนกระทั่งแม้ที่สุด สัพพีติโยวิวัชชันตุไปเนี่ยจนกระทั่งถึงอายุวันโน สุขังพลังเนี่ย ก็เป็นคำแต่งของอาจารย์รุ่นหลังขึ้นมา แต่งให้แก่ พระ ลูกศิษย์ลูกหาเอาไปท่องเอาไปแล้วก็เวลาหลังฉันแล้ว ไม่มีอะไรจะแสดงธรรมให้แก่เขาแสดงธรรมไม่เป็น ท่านก็เลยแต่งให้พวกนี้ใส่ปากไปท่องเอา ไปถึงจบแล้วก็เอาว่าไปเงี้ย ยะถาวริวหาปุราปริปุเรนเดี๋ยวนี้มันไม่ไปเป็นยะถามันใส่ทำนองด้วย ยะถาพอขึ้นต้นองค์หนึ่งเสร็จแล้วจบ องค์หลังๆพอขึ้นสัพเพนติโย วิวัญชันตุสัพพโรโค ว่ากันจ้อยไปตั้งอายุ วันโน สุขัง ภาลัง อร่อยที่ใส่น้ำตาลพริกมะเขืออะไรกันว่ากันจ้อยเลยเป็นอร่อย เสร็จแล้วมันก็ไม่ได้เรื่องอะไรมากมายนัก ญาติโยมฟังแล้วก็ไม่รู้ก็เพลงบทเก่าอ่ะ ร้องกันจังเลยเหมือนเพลงชาตินะร้องกันมาตั้งแต่เกิดมาก็เห็นแล้วประเทศไทยรวมเนื้อชาติไทยแล้วเหมือนกัน มันเลยกลายเป็นมันไม่ค่อยรู้สึกอะไรนักอย่างประเทศไทยหลอกร้องว่าประเทศไทยรวมเนื้อชาติไทยมันยังพอรู้เรื่องนะเพราะเป็นภาษาไทย พอบอกยะถาวาริวหาแล้วมันไม่รู้เรื่องเลยไม่รู้อะไรแล้วอะไรละยะถาวาริวหา หรือสัพพีติโยวิวัชชันตุมันอะไร มันไม่รู้เรื่องเลยนะญาติโยมฟังไปก็ ตึ๊บไปงั้นนะจบแล้วก็ ยกใส่หัวเสร็จแล้วก็ไม่ได้อะไร ไอเนื้อความที่แปลในบทนั้นอาตมาจะแปลให้ฟังคร่าวๆอยุธาวลีวหากับสัพพีติโยนะ บทแรกยะถาวริวหาปุราปริปุเรนติสาครังนะมันแปลว่า เปรียบประดุจยังกะ แม่น้ำในห้วยหนองคลองบึง ไหลลงไปรวมสู่ยังแม่น้ำอันเดียวกัน ตัดเอาที่จริงพระพุทธเจ้าตรัสเคยตรัสเรื่องแม่น้ำเนี่ยแม่น้ำแต่ห้วยหนองคลองบึงไหลไปรวมกันยังแม่น้ำไหลไปรวมณที่เดียวกันเนี่ย ท่านเคยตรัส ตรัสไว้ในสูตรหนึ่ง ทีนี้อาจารย์รุ่นหลังเนี่ยเอาแต่เฉพาะคำตรัสของพระพุทธเจ้าแค่นั้นแหละ ตัดเอามา นิดนึงมาใส่พอหลังจาก ยถาวริหาปุราปริปุเรนติสาครังแล้วนี่ เอวะเมวะอิโต ทินังเปตานังอุปกัปปติเนี่ย ต่อมาพวกนี้เนี่ยอาจารย์รุ่นหลังมาแต่งต่อเอาเอง ฮะ อิชิตังปฏิตังกุมังคิปเมวะสมิจตุอะไรพวกนี้แต่งเอาเองทั้งนั้น อาจารย์รุ่นหลังมาแต่งเอาเอง แต่งไปแล้วก็มันมีคำอธิบายไว้กันมันแปลว่า ขอให้ความจันไรจงพินาศไป ขอให้ภยันตรายจงพ้นไป ขอเอาทั้งนั้น อาตมาขอถามโยมหน่อยเถอะนี่ไม่ใช่พูดหยาบนะนี่อาตมาแปลไปตามภาษาบาลีที่เขาว่านะให้ฟังนะ แล้วเขาขอเอาพระจะบอกว่าขอให้ความจันไรของ พวกเธอที่มีเนี่ยใครก็ตามแต่ที่มีจงหายไป ขอเอาโดยที่เจ้าตัวยังจันไรอยู่อย่างเก่านี่มันหายไหม ถามหน่อยเถอะ หายไหม มันไม่หายแต่เรายังจันไรอยู่อย่างเก่าแล้วจะมาขอให้ความจันไรหายเนี่ยมันจะหายได้ยังไง ไม่หาย เราต้องหยุดจันไรเราต้องหยุดความเลวเราต้องหยุดความชั่วของเรามันให้คนนั้นคนนี้ขอเอาให้มันหาย ให้ฟังไปเถิดกี่ปีกี่ชาติมันก็ไอ้เท่านั้นนะมันไม่อะไรนะเพราะฉะนั้นอาตมาแปลเข้าบ้างอธิบายสู่ฟังบ้างเน้นให้ฟังให้สำคัญ ก็ถึงให้ขอให้ตายศาสนาพุทธไม่ใช่ศาสนาขี้ขอ ศาสนาพุทธบอกว่าศาสนาสอนให้รู้แล้วให้ไปทำ ไม่ใช่ศาสนาขี้ขอนะครับศาสนาพุทธให้พึ่งตนเอง เรามีแล้วด้วยแล้วเราให้เขาด้วยได้นี่ยิ่งเก่งใหญ่ละศาสนาพุทธไม่ใช่จะไปเอาเราจะขอเขาขอเขาตายบ้านเมืองเป็นง่อยตายหมดเลย เล่นเราจะขออะไรหน่อยอะไรนี่ก็ขอขอขอไม่เอา เพราะฉะนั้นแม้แต่ เราเองเนี่ยเราไม่ขอแล้วเรายังจะต้องเป็นผู้ที่ทำให้ได้มากๆมากๆเพื่อ ให้แก่เขา นี่เป็นความดี เพราะฉะนั้นคำว่าจันไรก็ตามคำว่าพยันตรายก็ตาม ถ้าเราไม่รักษาถ้าเราไม่พยายามระวังระมัดระวัง อย่าให้มันเกิดถ้ามันมีก็พยายามลดลงให้มันหายไป ระวังอย่าให้พยันตรายเกิด อย่าให้ความจันไรมันมีที่ตัว ไม่ดี ให้รู้ว่าความจันไรมีอะไรบ้างอาตมาก็ไม่รู้เหมือนกันเลยว่าความจันไรมันอะไรบ้าง เป็นภาษาโบราณนะความจันไรเนี่ย ภาษาสมัยใหม่เด็กๆเขาไม่ค่อยจะรู้มั้งว่าจันไรจันไร เด็กๆอย่างนี้ก็ไม่รู้เรื่องว่าจันไรคืออะไร ไอ้จันไรในภาษาโบราณ คือความชั่วนั่นเองพูดง่ายๆความจันไรความชั่วความอุตริความไม่เข้าท่าอย่าให้มันเกิด เมื่อเรารู้แล้วเราก็อย่าให้มันเกิด หรือแม้ว่าเรามี ให้มันลดลงหรือให้มันหายไปให้มันเลิก มันมีอยู่ก็อย่าให้มันมีสิอย่าให้มันเกิดที่เราดิ เราต้องทำ อยู่ดีๆพระมาขอแล้วมันเลิกไปได้มันก็ดีที อาตมาก็ขอด้วยนะ อย่าให้มีนะ อย่าให้มีความจันไรทั้งหลายอย่าให้มีพยันตรายทั้งหลายขอได้ก็ขอเอาแหละเอาเลยอย่าให้มี เนี่ยไอ้บทแรกสัพพีติโยเอ้ยไม่ใช่บทแรกยถาวริวหานี่มันมีอยู่ความสั้นๆหมายเอาแค่นี้ ส่วนบทหลังนี่ สัพพีติโยวิวัชชันตุอะไรพวกเนี้ย มันหมายว่าสรรพสิ่งทั้งหลายทั้งปวงอะไรต่างๆนานานี่เป็นคนเราต้องการอยู่เสวยหาอยู่แสวงหาอยู่นี่รวมยอดลงแล้วมันก็คืออายุวันโนสุขังพลัง เขาก็ขอให้ได้นะขอให้ได้อายุวันโนสุขังพลังนะ ขอเอามันก็ไม่ได้อายุ ถ้าไม่ระมัดระวังถ้าไม่ดูแลถ้าไม่รักษาถ้าไม่กระทำให้ดี เดินไม่ระมัดระวัง เธอนี่เดินดิ้นๆไปเดินรถวิ่งมาอะไรวิ่งมาก็เดี๋ยวก็อายุก็ยาวๆอยู่ตรงนี้แหละเดี๋ยวก็กิ๊กเขาทับตรงนี้ก็อายุก็ตรงนี้แหละมันจะไม่ได้อายุอาแยะอะไรกัน ต้องระวังอย่าให้เกิดอุบัติเหตุอย่าให้เกิดโรคภัยไข้เจ็บ ให้พอดีบำรุงร่างกายรักษาดูแลสุขภาพร่างกายสุขภาพจิตใจ มันถึงจะอายุดี ทีนี้การที่รักษาสุขภาพกายสุขภาพใจ เรารักษาจากโรคภัยเรารักษาจากการกินการอยู่บรรยากาศแดดลมฝนอะไรต่างๆนานาแล้ว แล้วก็รักษากับสิ่งแวดล้อมเกี่ยวกับสัตว์โลกต่างๆเกี่ยวกับอะไรต่างๆที่มันเกี่ยวข้องกับตัวเราเนี่ยเราอย่าพึงไปทำร้ายมัน ไปทำร้ายอะไรอะไรมันก็จะทำร้ายเรา ทำร้ายเสือเสือมันก็จะสู้กับเรามันจะกัดเราทำร้ายช้างช้างมันจะกัดเราทำร้ายคนไปฆ่าคนคนมันจะฆ่าเรานั่นแหละ เพราะฉะนั้นอยากให้อายุยืนอีกอย่างก็อย่าไปทำร้ายอะไร อย่าไปทำร้ายคนอย่าไปทำร้ายสัตว์อย่าไปฆ่าสัตว์อย่าไปฆ่าคน ถ้าไม่เชื่อก็พิสูจน์จะไปฆ่าคนนั่นแหละรับรองอายุไม่ยืนนะ อย่างน้อยที่สุดตำรวจเขาก็จับไปพิพากษา ประหารชีวิตตกตายไปตามกัน ถ้าไม่มีเรื่องอะไรอยู่ดีๆเอามาหิตไปฆ่าเขาอ่ะ เขาก็ประหารชีวิตตกตายไปตามกันเท่านั้นเองก็จะไปยืนยันอะไรกัน เพราะการฆ่าเขาเนี่ยอย่าว่าแต่พิพากษาโดยธรรมโดย ศาลเลย ไปฆ่าเขาไม่ทันจะศาลพิพากษาหรอก ไปฆ่าพ่อเขาลูกเขารู้เข้าประเดี๋ยวก็ลูกเขาก็เอาปืนมาส่องเราไม่ได้ช้าได้นานหรอกโลกมันเป็นอย่างนั้นนะ ไปฆ่าลูกเขาเดี๋ยวพ่อเขาก็เอาปืนมาส่องเราเท่านั้นเอง อย่าไปทำเขาอย่าไปฆ่าคนอย่าไปฆ่าสัตว์ สัตว์มันก็พยาบาทเหมือนกันนะไม่ใช่สัตว์ไม่พยาบาท สัตว์มันก็พยาบาทไม่ใช่มันไม่พยาบาทนะเพราะอย่าไปฆ่าสัตว์ตัดชีวิตแล้วก็อายุยืน ฟังเอาง่ายๆเลยแล้วก็กระทำให้ได้อย่าฆ่าสัตว์ตัดชีวิตอายุจะยืน ทีนี้อยากได้วันนะ วันนะในแปลว่าผิวพรรณ คนเราก็อยากได้ผิวพรรณดีผิวพรรณผ่องใสงดงามเหมือนกันเถอะ ความผ่องใสงดงามเนี่ยถ้าเราอยากได้แล้วเราอยากขี้โกรธ ถ้าโกรธแล้วเอาสีผัดเอาไว้เอาแป้งทา7 ชั้นเอาสีตกแต่งเขียนเอาไว้ให้ตาย ถ้าโกรธเอาไปส่องกระจกดูเขียนไว้ก่อนก็ได้ เขียนไว้เถิดหน้าตาแต้มไว้เถิดพอกไว้เถิดให้เต็มเหนียวเชียว นึกว่าสวยเต็มที่โกรธเข้าแล้วไปส่องกระจกดู นั่นแหละถ้าหน้าเขียวหน้าแดงนั่นแหละ มันจะงามไหมลองไปดูดิ ไม่มีงามหรอก ถึงแม้เราไม่ผัดไม่ผ่องอะไรก็ตามแต่ถ้าโกรธแล้วมันหน้าเหมือนยักษ์หน้าเหมือนมาร เส้นเลือดเส้นเอ็นเลือดลมไม่ดีทั้งนั้นแหละเขียวคล้ำขึ้นข้นไปหมด อย่าโกรธ หัดไม่โกรธไปเรื่อยๆและงามทั้งเมื่อนี้เมื่อหน้า งามทั้งเดี๋ยวนี้และอนาคต ผ่องใสเบิกบานอยู่ ใครจะโกรธก็ช่างเขาใครจะหน้าเขียวหน้าแดงใครจะหมู่ถูหมู่หูช่างเขาเราเบิกบานแจ่มใสอยู่เรื่อยไป ถ้าไปไหนๆทุกคนก็เข้าใจอันนี้แล้วก็เป็นอย่างนี้หมดไปไหนๆก็เบิกบานแจ่มใสเบิกบานแจ่มใสไม่มีจะพูดแรงพูดร้ายจะมีไอ้โน่นไอ้นี่กระทบนี่กระทบหน่อยหรือกระทบแรงก็ตามก็ยังเบิกบานแจ่มใสเฉยอย่างนี้ โลกนั่นก็เป็นโลกพระศรีอานเท่านั้นแหละ ใช่ไหม โลกนั้นก็โลกพระศรีอานเท่านั้นเอง ไปไหนจะอะไรจะหนักนิดเบาหน่อยหรืออาจจะแรงไปอะไรก็ตามแต่ทุกคนเบิกบานแจ่มใสอยู่ โอ้ยโลกนี้ไม่อยากตายใช่ไหม โลกนี้เราไม่ใครอยากตายหรอก ไอ้นี่ไปไหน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 ก็โบหูวีจะขบจะเคี้ยวจะกัดกันทั้งนั้นเลยโอ้ยไม่อยากอยู่แล้วโลกนี้เนี่ยไม่รู้จะมุดอยู่รูไหน ไปไหนก็มันไม่น่าดูเลยมันมาโมโหโมโหกัน ไม่เอา พุทธะแปลว่าเบิกบานแจ่มใส ให้มันเบิกบานแจ่มใสเห็นได้แม้กระทั่งหน้าตาร่างกายจิตใจมันออกมาจากจิตใจนั่นแหละเบิกบานแจ่มใสออกจากจิตใจ ถ้าจิตใจมันบูฮูบูฮูอยู่แล้วล่ะ เบิกให้ตายหน้ามันก็ไม่บาน ถ้าใจมันบูฮูบูฮูยิ่งใจมันเคืองมันโกรธเบิกก็ไม่เบิกเบี้ยวเลยมันไม่เบิกบานเบิกเบี้ยว มันไม่เบิกบานไม่ได้หรอก เพราะฉะนั้นใสใจก็ใสหน้าตาก็ใสถึงแม้ว่าใจเรายังจะขุ่นนิดๆขุ่นหน่อยๆ เราสามารถที่จะให้เบิกขึ้นมาในหน้าได้ก็ให้เบิก อย่าให้มันเบิกเบี้ยว คนเขาไม่รู้ใจง่ายหรอกเขารู้นอกก่อน เพราะงั้นให้หน้าตาและร่างกายประสาทต่างๆนี่มันจะได้เบิกบาน มันจะได้ไม่ ผิวพรรณนั่นแหละ ผิวพรรณนี่หมายความว่าหน้าตาข้างนอก ผิวพรรณนี่เป็นข้างนอกผิวพรรณไม่ใช่ข้างในนะ ผิวพรรณวรรณะนี่ข้างนอก เพราะฉะนั้นใครอยากได้ผิวพรรณวรรณะข้างนอกงามก็ต้องเบิกไว้สิ เบิกบานไว้ให้มันใสสดไว้ให้มันแจ่ม สะอาดไว้ อย่าให้มันบูฮูบูฮีไม่เอา แม้ใจจะมีเรื่องอะไรนิดเรื่องอะไรหน่อยก็ช่างมัน วางใจเสียพยายามอย่าให้ใจเนี่ยมันมาบันดาลบูฮูบูฮีออกมาจากข้างนอกไม่ดี ไม่ดีโลกนี้ไม่ต้องการความบูฮูบูฮี โลกนี้ต้องการความเบิกบานแจ่มใสผุดผ่อง เมืองไทยได้ชื่อว่าเมืองสมายแลนด์ สมายแลนด์หมายความว่าเมือง ประเทศที่ยิ้มแย้ม มีแต่การยิ้มแย้ม ไม่มีการบูฮูบูฮีเอาเป็นเอาตายฉัน เงินเอาเป็นเอาตาย ไม่ไหวเมื่อยเห็นหน้าเมื่อยแล้ว จริงๆอย่างนั้นเห็นหน้าเมื่อยแล้วบอกแหมอยู่เงี้ย ของข้าของเองอะไรไม่รู้เรื่องจะเอาแต่ของข้าอยู่เลยเมื่อยไม่ไหว ต้องให้ ผ่อนเบาคลายเบิกบานอยู่ มีอะไรก็ยิ้มไม่แก่กันเอื้อเฟื้อกันอยู่อย่างนี้โอ้อย่างนี้มัน ทัศนาจรก็คนจะเข้ามาใช่แหละอย่าว่าแต่ฝรั่งมาถึงมาชื่อให้ว่าสมายแลนด์เลย มันจะบอกว่าเนี่ยเป็นเมืองอันเป็นที่รัก เมืองอัน แสนสุขเมืองอันแสนผ่องแผ้วอะไรต่างๆนานาก็จะอยากมาเท่านั้นเอง หรือแม้แต่เราอยู่เราก็ไม่อยากหนี เมืองเราบ้านเราเราก็ไม่อยากหนีจากที่นี่ นะเพราะว่าเป็นเมืองที่มันผ่องแผ้วสดใส งดงาม น่าอยู่ไม่น่าอึดอัด มันน่าสบายอยู่ด้วยกันอย่างสนิทสนม ไปไหนมาไหนก็มีแต่ความ สัมพันธ์มีแต่ความไมตรี ศรีอริยะเมตไตรเมตไตรไมตรีเมตตามันอันเดียวกันนะ เมตไตรหรือไมตรีอันเดียวกัน ศรีอริยะไมตรีศรีอริยะเมตไตร มันก็เป็นเมืองแห่งอารยชนเป็นเมืองดีเดียวศรี อารยะแปลว่าเจริญ เมตไตรก็คือไมตรีมีไมตรีต่อกันยิบย่องยิบย่องผ่องใสไม่มีอะไรขัดง้างกัน นี่เรียกว่าวันนะถ้าอยากได้วันนะอย่าไปทำให้มันครึงเครียดโกรธเคืองไม่เอา ให้หายอย่าไปมีอารมณ์โกรธเลย อะไรมีอยู่ในใจนิดๆหน่อยๆก็ไม่เอา ปล่อย ให้จิตใจให้เบิกบานผ่องแผ้วอยู่อะไรจะหนักจะแรงจะยังไงก็สบายใสเบิกบานอยู่ให้ได้ นี่วันนะดี อยากได้สุขอย่าขี้โลภ ทีนี้อยากได้สุขขัง วันนะสุขขังพลัง สุขขังนี่ความสุขคนจะสุขก็ไม่โลภก็สุขแล้ว เพราะฉะนั้นอย่างอาตมานี่ไม่อยากได้แม้เงินบาทเดียวไม่อยากได้แม้บ้านหลังใหญ่หลังโตไม่อยากได้สมบัติพัสถานอะไรสุขนอนตรงนี้ก็สุขนั่งตรงนี้ก็สุขอยู่บ้านหลังน้อยๆเสาเดียวบ้านเสาเดียว ก็สุข กินคนเดียวมีกินอย่างเงี้ยก็สุข ไม่มีเงินสักบาทเลยก็สุข ใครเอามาให้เอาไปใช้กันแจกกันคืนกัน ให้นี่มากแล้วเอาไปเผื่อแผ่กันแบ่งกัน ให้เอาทำตามหน่อยสิ ทำตามอาตมาจะคิโล แจกกันเผื่อแผ่กันแบ่งกัน มีน้อยๆเนี่ยอยู่ได้พอสมควรน้อยได้เท่าไหร่ยิ่งเบา บ้านหลังนี้ถ้าอาตมาย่อได้เล็กกว่านี้อีกนะอาตมาจะย่อแต่แม้ขนาดนี้ก็คุ้มฝนไม่ค่อยพอฝนมาเมื่อคืนนี้ก็นอน อาบน้ำนอนแช่น้ำเหมือนกันนะ มันก็ไม่เป็นไรนอนแช่น้ำเรารู้ซะแล้วก็ไม่เป็นไร ก็สบายแล้วนี่มันเพิ่งหายชุ่ม เมื่อเช้านี่ก็เปียก ตะบงก็เปียก อังสานี่ก็เปียกจีวรก็เปียก แต่ก็เปียกเปียกเปียกไม่เป็นไรเปียกมันก็แห้ง นี่มันแห้งแล้วอ่ะเที่ยงที่ไหน เปียกแล้วก็แห้งอ่ะ ไม่เห็นเที่ยง ไม่ใช่ว่าเปียกนี่แล้วเปียกเลยนะไม่มีแห้งนะไม่ใช่แห้งแล้ว ไม่ยาก เราไม่ยึดไม่ยุ่งสักอย่างก็สบาย อยู่ไปทำงานไปอะไรเป็นประโยชน์ที่เราถนัดอาตมาตอนนี้งานอื่นถนัดก็มีหลายอยู่แต่เห็นว่ามีค่าน้อยงานที่แสดงธรรมเนี่ยเห็นว่ามีค่ามาก และอาตมาก็ถนัดเดียวยิ่งถนัดขึ้นทุกวันยิ่งทำขึ้นทุกวันยิ่งช่ำชองขึ้นทุกวัน ก็จะทำงานนี้ไปจนตายแหละ ตายเมื่อไหร่ก็เลิกกัน ใครมาบังคับใครมากีด ขวางทางไม่ให้แสดงไม่ให้แสดงทำไม่ให้เผยแพร่ทำไม่ทำงานนี้บ้างก็หลบหลบเลี่ยงเลี่ยงเลี่ยงทำบ้าง ถ้าเขามีอำนาจพอที่จะขวางได้ ถ้าเขาไม่มีอำนาจพออย่ามาขวางอาตมาจะทำ เพราะอาตมารู้ความบริสุทธิ์ใจของอาตมาว่าอาตมาไม่ได้มาหลอกลวงใคร อาตมามาให้ของดี มาให้ธรรมะมาแสดงสิ่งที่รู้ดีรู้ชั่วให้แก่คน ยกฐานะของคนให้มีจิตสูงให้มีพลาดรภาพมีมิตรภาพ มีสันติภาพ ให้มีเมตตามาไปไมตรี ให้มีความเกื้อกูลเสียสละต่อกัน อย่าเอารัดเอาเปรียบกันอย่าเห็นแก่ตัว มาเผื่อแผ่สิ่งเหล่านี้มาสอนเหล่านี้บอกเหลี่ยมมุมต่างๆที่จะให้เป็นอย่างนี้ให้ได้จริงๆอาตมามีความบริสุทธิ์ดังนั้นนอกนั้นก็อยู่ไปเงี้ยไม่ขอร่ำขอรวยอะไรอย่างนี้ ตามจับดูให้ดีนะถ้าอาตมาร่ำรวยต่อไปเป็นพระเจ้าสัวนะเสื้อผ้านี่ก็หรูหราขึ้นมีเงินทองเก็บมีอะไรต่ออะไรอีกต่อไปในอนาคตเลิกอย่ามานับถืออาตมากัน อย่ามานับถือ พูดไม่จริงนี่แบบนี้ ไอ้ตอนนี้ก็ทำเป็นทำทีไว้ตอนหลังๆแล้วเก็บโกยเลยอย่างเงี้ย นอกจากไม่นับถือแล้วก็พากันเลยคว่ำเลยคว่ำบาตรเลยบอกพรรคพวกเพื่อนฝูงบอกประชาชน พระคนนี้นี่โกหก หลอกลวง แต่ก่อนนี้ฉันเคยได้ยินได้ฟังอย่างนั้นอย่าว่าแต่โยมถูกหลอกไปบาทหนึ่ง2 บาทเลยแม้ไม่ถูกหลอกแต่โยมเห็นแล้วว่าอาตมาสับปรับแล้วกลับคำไม่จริงแล้วบอกได้เลยบอกญาติโยมได้เลยว่านี่ไม่ได้ท่าแล้วนี่ แต่ก่อนไม่เคยเห็นเป็นอย่างนี้นี่ เดี๋ยวนี้เป็นพระเจ้าสัวโอ้โหร่ำรวยมหาศาล อะไรอะไรต่างๆนานาซึ่งดูแล้วไปพิสูจน์จริงๆแล้วโอ้ยอย่างนี้ไม่เหมือนเมื่อก่อนหรอก แต่นี้ แปลสภาพไปเป็นคนขี้โลภแล้ว ไอ้ขี้โลภนี่ต้องฟ้าโดยจริงนะบางทีอาตมาต่อไปในอนาคตอาตมาอาจจะมีธรรมสถานในหลายแห่ง และมีไอ้ กุฏิมีกุฏิมีวิหารอะไรมากขึ้น แล้วจะหาว่าอาตมาเป็นพระเจ้าสัวอีกไม่ได้นะถ้าดูตอนไปอนาคตนะ ต้องพิสูจน์ว่าอาตมาขี้โลภจริงหรือเปล่าหรือว่าอาตมามีไว้สำหรับเพื่อทำงานไปตามฐานะเดี๋ยวนี้แต่ก่อนนี้ไม่มีไอ้นี่ ไม่มีเครื่องเทปเครื่องแท็บเดี๋ยวนี้มีเครื่องเทปมีเครื่องไมโครโฟนมีเครื่องลำโพงอะไรแล้ว โอ้ยเดี๋ยวนี้เป็นเจ้าสัวแล้วดูที่นี่มีอย่างงี้เรายังไม่มีเลย แล้วว่าอาตมาขี้โลภ พิจารณาให้ดีนะอาตมาขี้โลภหรือเปล่า อาตมาไม่ได้มีหรอกโสมีเรื่องแบกหนัก อาตมาจะแบกเองญาติโยมก็จะว่าต้องหาคนมาคอยแบกอีก แล้วคนก็ไม่คอยแบกทำอะไรมาอัดเนี่ยไม่ได้ไปอัดเพลงอัดการไม่ได้ไปอัดมหรสพอะไรอัดธรรมะเนี่ยเอาไว้เพื่อแจกกัน ฟังกัน เพื่อเผยแพร่เพื่อถ่ายทอด อย่างนี้ก็เหมือนกันเนี่ยจะได้ยินชัดๆเสียงอาตมามันเบาลงก็เอาไอ้นี่ขยายขึ้นหน่อย มันก็จะได้ช่วยเหลือขึ้นไปอีกอย่างเงี้ย ซึ่งเขาเป็นไปตามธรรมอันใดที่มันไม่ได้เรื่องแล้วเฟ้อแล้วอาตมาไม่เอาหรอก นะเพราะฉะนั้นเราพิจารณาที่ความขี้โลภให้จริงว่าอาตมาขี้โลภจริงหรือไม่จริงประเดี๋ยวจะไปเอาสิ่งประกอบอะไรเล็กๆน้อยๆเนี่ยมาตีราคาว่าอาตมาขี้โลภแล้วนะประเดี๋ยวมันจะไม่ตรงนะต้องพิสูจน์ให้จริง นะ อาตมารู้อยู่อาตมาบอกญาติโยมอยู่ว่าคนเราอยากมีสุขอยากขี้โลภแล้วเรื่องอะไรอาตมาจะไปขี้โลภให้มันมีความทุกข์ ขี้โลภนี่ ไม่มีสุขหรอกทุกข์ เพราะอาตมาจะไม่ขี้โลภเลยน้อยได้ยิ่งดีบอกแล้วว่าที่บ้านย่อได้เล็กกว่านี้จะเอาเล็กกว่านี้ นะ ทีนี้มันอาตมาว่าอาตมาย่อได้เล็กที่สุดแล้วนะสมบัติ เนี่ยอาตมาทำมาหากินอุตสาห์ร่ำเรียนอุตสาห์ต่อสู้กับ ปวงชนมาเนี่ยเพื่อที่จะหาสมบัติให้แก่ตัวเนี่ย สมบัติวัตถุที่พึงหาได้มีอยู่เนี่ย แต่ก่อนหลงไปก่อนไปสร้างเป็นตึกเป็นรามโอ้โหติดแอร์ติดห้องนั้นห้องนี้มีน้ำพุมีสวน ญี่ปุ่นมีอะไรต่ออะไรไปสร้างให้แก่ตัวเองในก่อนนี้เห็นแล้วโอ้โหเมื่อย แบกไว้ด้วยก็โอ้โหลำบาก เลยแจกทิ้งหมดเลยเอาไว้แค่นี้ เอาไว้แค่นี้หลังแค่นี้ถ้าอยู่นี่สบายไปไหนก็ง่ายไปไหนก็ได้ ไปหมดจังหวัดโน้นจังหวัดนี้ไปเนี่ยมันนิมนต์ไปโคราชแล้วยังไม่ทันจะไปแล้วก็ต้องไปโคราชได้แล้ว เขาบอกว่าอาตมาไม่ไปเองจะเอารถมารับไหนมันก็บอกเงี้ย เพราะเรามีประโยชน์แล้วก็เห็นในประโยชน์นั้นไม่ต้องกลัวหรอกอยู่ในไหนก็อยู่ได้ไม่ต้องใช้เงินใช้ทองอะไรก็ไปได้ บางคนก็ขอพึ่งพาอาศัยเขาบ้างเพื่อไปทำงานทำประโยชน์เราไม่ได้ไปค้าไปขายใส่พกใส่ห่อไม่มีใครเขาว่าอะไรนะหรอก เราไปทำงาน ทำประโยชน์เพื่อปวงชนนะ ใครเขาไม่ว่าอะไรนักหรอก เพราะจะอาศัยกันได้ในโลก นะ ใครอยากมีความสุขอยากขี้โลภจำตรงนี้ไว้ อาตมาอธิบายอื่นนะอธิบายประกอบ ให้เห็นความจริงเพิ่มเติม นะให้เห็นความจริงชัดเจนขึ้น โดยความ ที่สุดแล้วก็ใครอยากมีความสุขและอยากขี้โลภอยากขี้โลภเท่านั้นแหละ ทีนี้ใครอยากมีพละตรงท้ายนี่อายุวันโนสุขังพลังนี่พละแปลว่ากำลัง ใครอยากมีกำลัง อย่าขี้เกียจ ถ้าขี้เกียจแล้วไม่มีกำลังก็ ถ้าขี้เกียจแล้วง่อยจะกิน อัมพาตจะกิน ถ้าขี้เกียจอยากได้กำลังออกกำลังใครเขายิ่งออกกำลังเขายิ่งมีกำลัง เราอยากจะกำลังวังชาดีแข็งแรงเราก็ทำงานทำการออกกำลังทำโน่นทำนี่ให้พอเหมาะสมตัว เรายิ่งแข็งแรงขึ้นทุกวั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 นเลย ไม่ใช่ใครอยากได้กำลังเอาแต่นอนเอาแต่นอนเอานอนเข้าไปเถอะไม่ช้าหรอกอัมพาตถามหา มันไม่มีหรอกกำลังนะ นี่คือยะถาสัพพีที่อาตมา นี่ให้ไปแล้วในสวดซะยาวเลยถ้าอาตมาสวดยะถาวริวหาสัพพีติโยจบไปตั้งนานแล้ว นี่ยะถาสัพพีซะยาว นะ ก็ฟังให้เข้าใจ นี่เป็นการแสดงธรรมเป็นการสาธยายให้เข้าใจให้รู้ดีรู้ชั่วแล้วจะเอาไปทำยังไง เราถึงจะเจริญเราถึงจะได้พรได้ความประเสริฐแท้ อาตมาก็สาธยายยถาสัพพีหรือได้ ให้ยถาสัพพีแล้วก็ขอจบ ยถาสัพพีแต่เพียงเท่านี้